ถ้าคุณซื้อของผิดมาเอ้ยมันผิดสเปคอ่ะคุณจะแก้ปัญหายังไงอ่ะ หนึ่งในนั้นที่คุณควรจะแก้ก็คือให้คุยกับ คนที่ขายของให้คุณบริษัทนั้นอ่ะเฮ้ยฉันซื้อของผิดสเปคมาว่ะมันเป็นไปได้ไหมที่คุณจะขายสินค้าตัวเนี้ยให้ฉันคุยกับเขาเลยค่ะ บางทีเขาช่วยคุณได้ก็มันผิดมันพลาดจริงๆอ่ะ ครูเคยซื้อของที่ผิดนะจริงๆมันก็ไม่ได้เกิดจากครูหรอกเพราะว่าคนที่ให้ข้อมูลมาก็ให้ไม่เคลียร์ไงพอซื้อมาเอ้ามันใช้ไม่ได้ครูก็คุยกับซัพพลายเออร์เช่นกันเฮ้ย เธอช่วยเอาของนี้ขายให้ฉันหน่อยได้ไหม มันใช้ไม่ได้จริงๆซัพพลายเออร์เขาก็บอกว่าได้ก็คือขายได้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะมันก็ยังดีกว่าเนี่ยค่ะมันต้องคุยไปหาคนที่ขายของให้เราให้เขาช่วย แล้วถ้าเกิด เซลล์ของบริษัทเราอะ ถ้าเขาจะเอาไปขายได้ในสินค้าตัวนี้ก็จงให้เขาขายซะ สองที่เนาะที่เราจะคุยได้เซลล์บริษัทเราเฮ้ยเป็นไปได้ไหมที่เราจะไปขายให้บริษัทอื่นที่เป็นคู่ค้าของเราเขาใช้แบบนี้หรือเปล่าเราถามเซลล์ของเราค่ะบางทีเขาเอาของที่เราซื้อผิดสเปคเนี่ยช่วยขายได้แล้วก็ย้อนถามกับซัพพลายเออร์ของเราที่เราซื้อมาเนี่ยเฮ้ยช่วยเอาไปขายได้ไหมของตัวนี้เพราะมันใช้ไม่ได้จริงๆ ก็จงแก้ปัญหาแบบนั้นอันนี้คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะแต่การแก้ปัญหาระยะยาวในการซื้อของผิดสเปคเนี่ย มันต้องมี หลักฐานคุยกันกับคนใช้ของ ต้องส่ง มายืนยันว่าสเปคที่ซื้อเป็นแบบนี้ใช่ไหมใช้แบบนี้ใช่หรือเปล่ามี PR มีสเปคแนบมาให้เรียบร้อยจัดซื้อก็ควรจะคุยอย่างชัดเจนไม่ใช่ดูแค่เอกสาร ก็คุยเฮ้ย PR มาแบบนี้ของแบบนี้สเปคเป็นแบบนี้ใช่จริงๆนะเพราะไม่งั้นซื้อผิดมานี่มันเสียเวลานะมันเสียเวลาเพราะว่าการทำงานเราก็ต้องคุยกันอยู่แล้วมันไม่ได้ว่าต้องเสียเวลามันเป็นการคุยกันเป็นการ confirm ยืนยัน เราต้องไม่ทำอะไรตามความเคยชินเนาะตามความเคยชินคือเคยทำไงก็ทำงั้นไม่ใช่เพราะมันจะพังแบบนั้นเราก็ต้องมีความตื่นตัวรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้เฮ้ยรู้ว่าเราจะซื้อของเราเคยมีประสบการณ์คืออาจจะไม่ได้ประสบการณ์เจอกับตัวเองฟังจาก Kruthanya มาเนี่ยมันเคยซื้อของผิดสเปคแบบนี้มันเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายไม่รู้ว่ามันจะขายคืนได้หรือเปล่าดังนั้นฉันก็เอาแต่ต้นให้มันชัวร์เอ้ยมี PR มามีสเปคมายืนยันกันทั้งเอกสารทั้งโทรคุยอันนั้นอะซื้อได้อย่างสบายใจแล้วเป็นการแก้ปัญหาระยะยาวด้วย confirm สเปคกันให้ชัวร์อย่าทึกทักเอาเองว่าเออก็คงใช่ประมาณนี้แหละไม่ใช่เราก็ต้องบอก user เฮ้ยเธอไปเช็คให้ชัวร์เอาให้จริงนะเพราะไม่งั้นมันเสียเวลานอกจากเสียเวลาแล้วยังจะเสียเงินต้นทุนเพิ่มให้กับบริษัทดังนั้นเอาให้ชัวร์ทุกคนต้องตั้งใจทำหน้าที่ตัวเองอย่างเต็มที่เนาะถ้าตั้งใจทำหน้าที่ตัวเองอย่างเต็มที่ เหตุ ที่มันจะทำให้บริษัทเสียหายมันจะน้อยมาก มันจะน้อยมากๆเลย ดังนั้นวิธีเนี้ยให้คุณ เอาไปใช้ได้เลย เอาไปแก้ปัญหาได้เลย ถ้าเกิดคุณเจอเคสอย่างนี้อยู่ ครูขอให้คุณ ทำใจสบายๆ ใสๆเนาะ ปล่อยวาง ทำตรงหน้าอย่างดีที่สุด รู้ ในสิ่งที่ตัวเองทำ รู้แค่ไหนก็ทำแค่นั้นก่อน ทำอย่าง 100% ในสิ่งที่รู้ บางทีเราก็ไม่ได้รู้ได้ 100% หรอก แต่เรารู้แค่นั้นก็ขอให้ทำอย่าง 100% ในสิ่งที่เรารู้ตรงนั้น แล้วต้องการ up level ขึ้น ค่อยหาความรู้เข้าไป up level ตัวเองเพิ่ม เราทำอยู่จุดไหนเราก็ต้อง ทำให้สุดและเติบโตในจุดจุดนั้น แล้วตรงนั้นมันจะเป็นฐานสร้างคุณให้เติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะ ครูขอให้คุณโชคดี ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจก็ขอให้ยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทุกวันทุกเดือนทุกปี ถ้าคุณเป็น ลูกน้อง ลูกจ้าง มือปืนรับจ้างก็ขอให้คุณเติบโตผลงานเข้าตา เงินเดือนเพิ่มโบนัสได้ตลอดตลอด ครูขอให้คุณโชคดีจากใจครูธัญญาค่ะ